เรื่องของเรื่องคือ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมแล้วนะคะ นักเรียนปิดเทอมแล้วทีนี้ก็ หลายๆคนก็หางานทำช่วงปิดเทอมค่ะแล้วงานเยอะมากนะคะ งานช่วงปิดเทอมเยอะมาก เพราะว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาลาพักร้อนกันนะคะ นี่ก็อยากไปทำงานนะคะก็บอกแฟนว่าเดี๋ยวฉันจะปั่นจักรยานไปทำงานอะไรเงี้ยจะไปสมัครงานอ่าลุงเบนเนี่ยเคยบอกก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วว่าไม่ซื้อ scooter ให้เพราะว่ามันอันตราย เวลาช่วงหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยขี่แล้วจะล้มอะไรเขาก็จะให้ไปทำใบขับขี่อย่างเดียวเลยค่ะ แต่ไม่รู้ยังไงค่ะ พอพูดวันเดียวพอวันรุ่งขึ้น จะพาไปซื้อรถเลยนะคะ ตอนนี้เร่งเร่งมากๆนะคะ ให้ไปซื้อรถทันทีเลยอะไรเงี้ย จะพาไปดูนะคะร้านมอเตอร์ไซค์ที่นี่ต่างจากเมืองไทยยังไงนะคะ ถึงแล้วนะคะร้านมอเตอร์ไซค์นะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่เป็นมอเตอร์ไซค์คันใหญ่นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะคันเล็กแบบนี้เลย นะคะ หน้าร้อนนะคะ คนเดนมาร์กก็จะใช้มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆเองค่ะ ขี่เที่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นร้านก็จะขายมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆนะคะ นะคะ จะต่างจากเมืองไทยนะคะ จะมีแต่มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนนะคะ อากาศดีๆ เขาจะเนี่ยค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆเที่ยวเป็นแก๊งเลยนะคะ มอเตอร์ไซค์คันใหญ่มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ หลายหลากหลาย ห้าแสนบาท อู้คันนู้นก็สวย โอ้ คัน โอ้ คันนี้สวยและราคาเบากว่าเมื่อกี้นี้นะคะ นะคะ สามแสนห้านะคะ ว้าว สวยค่ะ คันนี้สวยสวยสวย นะ ดูใกล้ๆนะคะ สวย คันนี้คลาสสิก มีให้เลือกไม่เยอะนะคะ มีแค่นี้นะคะ นี่ค่ะ คันนี้ คันนี้หมื่นเก้า หมื่นเก้าพันโครนเกือบแสนนะคะ แสนบาทไทย คันนี้สวยค่ะ
Du må hellere have sådan en derovre.
อายายแค่อีกลิลูฟเออเนี่ยไฟไม่สวยนะคะ เนี่ย
Og fordi de lygter.
ย่าลูกตัวอีกกู อันนี้เป็นสตู scooter แบบคันใหญ่นะคะ แบบนี้คือ ขี่ได้สี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะคันเล็กกว่านะคะ อันนี้ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง อืม ตีเป็นเงินไทยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะคะคันนี้ นี่เท่าไหร่อ่ะ คูณห้านะคะราคา มีแต่เป็นแบบอันนี้นะคะคันเล็กเลยนะคะ scooter คันเล็กเลยแล้วก็ คันใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้โดนบังคับให้ซื้อแล้วนะคะ บอกว่าให้รอก่อนได้งานค่อยซื้อก็ไม่ยอมนะคะ โอเคเดี๋ยวมาซื้อเลือกหมวกกันน็อกกันค่ะ โอ้ เกือบพันโคนนะคะห้าพันบาท โอ้อันนี้เกือบหมื่น อืม
Yes, har i orden. Pas på, at den ikke vælter for sat. Ja.
นี่นะคะ ตกลงได้คันนี้มานะคะ ที่เลือกคันนี้เพราะว่าถูกดีค่ะ <laughs> แล้วก็ติดเล็กดีค่ะ เตี้ยนะคะ มีความเตี้ย ขาหยั่งถึงนะคะ แล้วก็ซื้ออันนี้ใส่เพิ่มนะคะ เดี๋ยวจะมาดูลักษณะเฉพาะของรถ scooter นะคะ อันนี้รถ scooter ที่นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เข็มไมล์นะคะ มีแปดสิบนะคะ ขับได้แปดสิบแต่ว่าที่นี่ให้ขับได้ไม่เกินสามสิบนะคะ คือรถเขาจำกัดความเร็วที่สามสิบค่ะ คือต่อให้บิดยังไงก็ไม่เกินสามสิบนะคะ ก็จะได้แค่สามสิบ เรียกว่าเป็นญาติกับจักรยานค่ะ เพราะว่า scooter แบบนี้นะคะ ใช้หลักการขี่แบบจักรยานค่ะ คือต้องขี่เลนเดียวกับจักรยานนะคะ อ่า แล้วก็ อ่า ไม่ต้องมีใบขับขี่นะคะ แต่ถ้าเป็น scooter คันใหญ่กว่านี้ขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็ขับได้สี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ อันนั้นก็คือต้องมีใบขับขี่นะคะ เอ่อ ที่เดนมาร์กนี่นะคะ คือบ้านคนน่ะหลายหลังนะคะ เขาอยู่กันแบบกระจัดกระจายอยู่เหมือนแบบ อ่า ชนบทนะคะ ก็คือ อ่า เป็นหมู่บ้านอย่างนี้ก็มีค่ะ ถ้าเป็นหมู่บ้านอย่างนี้ก็คือรถเมล์วิ่งผ่าน แต่ถ้าแบบอยู่กระจัดกระจายไปหลังสองหลังอะไรเงี้ย รถเมล์ก็ไปไม่ถึง ทีนี้รถยนต์เนี่ยเป็นพาหนะที่จำเป็นนะคะ ของเดนมาร์ก ทีนี้พอแต่ว่าถ้าคนที่อายุยังไม่ถึงที่จะทำใบขับขี่นะคะ เขาก็เนี่ยค่ะ scooter scooter เล็ก อ่า scooter เล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือขี่ได้สำหรับคนตั้งแต่อายุสิบห้านะคะ จนถึงสิบแปด แต่พออายุสิบแปดแล้วเนี่ย คนส่วนใหญ่เขาก็คนเดนมาร์กแทบทุกคนนะคะ เขานิยมไปทำใบขับขี่กันค่ะ แล้วก็นิยมขับรถกันเองนะคะ เดี๋ยวมาดูข้อพิเศษข้อที่สองนะคะ ของรถ scooter นะคะ scooter ที่นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีไฟบนไฟล่าง แต่เขาจะไม่มีปุ่มปิดไฟนะคะ เพราะรถที่นี่จะขับโดยเปิดไฟตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่หรือรถเล็กนะคะ ญาติกับจักรยานนะคะ คือเวลาขี่ไปไหนมาไหนนี่แบบใจไปถึงก่อนค่ะ รถไม่ไปนะคะ ใจไปถึงก่อน อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะคะ รถอย่างนี้ scooter แบบนี้นะคะ ห้ามซ้อนท้ายนะคะ กฎเดียวกับจักรยานค่ะ จักรยานที่นี่ก็ห้ามซ้อนท้ายนะคะ ขี่ได้คนเดียวค่ะ แล้วก็คลานไปนะ สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> คือความเร็วพอๆกับจักรยานนะคะ ทีนี้คนเป็นสะใภ้เดนมาร์กหลายคนนะคะ ที่มาอยู่ที่เดนมาร์กแล้วแต่ว่ายังไม่มีใบขับขี่ไงค่ะ ส่วนมากก็นิยมเนี่ยค่ะ ซื้อรถ scooter นะคะ บางคนก็ขี่ไปโรงเรียนหรือว่าขี่ไปทำงาน เพราะว่า ยิ่งคนที่ทำความสะอาดนะคะ ก็คือต้องไปทำหลายที่อะค่ะ การมีรถเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นในการที่ต้องไปทำงาน ถ้าไม่มีรถก็ ก็ลำบากนะคะ เนี่ยพอบอกลุงเบนปุ๊บว่าเออฉันฉันอยากไปทำงานพิเศษอะไรเงี้ย แกถึงรีบ <laughs> สนับสนุนสงสัยอยากให้เมียทำงาน <laughs> แล้วก็ ปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วคือถ้าใครดูนะคะ จะเห็นว่ามีจักรยาน มีจักรยานอยู่ แล้วมันเป็นจักรยานธรรมดา แล้วอยู่ๆก็ซื้อจักรยานไฟฟ้ามาให้ เพราะว่าปีที่แล้วนี้นะคะ ก็เหมือนกันค่ะ ไปทำงานพิเศษ ทำงานพิเศษแต่เช้าเลย อ่า ลุงเบนก็คาดหวังว่า อุ๊ย เมียไปทำงาน จะได้ปั่นจักรยานไฟฟ้าไปกลับอะไรอย่างเงี้ย เขาคิดการไกลค่ะ <laughs> ทีนี้เดี๋ยวพามาดูนะคะว่า อ่ารถแต่แต่ละประเภทของที่เดนมาร์กเนี่ยต่างจากบ้านเรายังไงนะคะ อันนี้เป็นรถบริษัทนะคะ ซึ่งที่เดนมาร์กนะคะ ถ้าเป็นบริษัท อ่าก่อสร้างช่างช่างต่างๆ หรือบริษัทอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเขาก็จะใช้รถแบบนี้ค่ะ เพราะว่าอ่าจะให้เก็บของนะคะ จะไม่เหมือนบ้านเราที่เป็นรถกระบะอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะใช้เก็บของทีนี้เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นรถ รถบริษัทจะเป็นป้ายสีเหลืองอย่างนี้นะคะ พรีเซนเตอร์นะคะ ค่ะรถบริษัทแบบนี้ ป้ายสีเหลืองนะคะ คือ เดี๋ยวต้องบอกก่อนค่ะว่า ถ้าเป็นซื้อรถยนต์ส่วนตัวนะคะ รถยนต์ส่วนตัวทั่วไปเลยค่ะ จะเสียภาษีแพงมาก เดนมาร์กเสียภาษีแพงมากค่ะ รถหนึ่งคันนะคะ เสียภาษี หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้ถ้าซื้อรถแบบนี้นะคะ เป็นรถบริษัทแบบนี้ ป้ายเหลืองแบบนี้ เขาจะไม่เสียภาษี หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาจะเสียภาษีแค่ สี่หมื่น โครนนะคะ ต่อครั้งแรกที่ที่ไปซื้อรถนะคะ อันเนี้ย แต่ว่ารถแบบนี้คือมีข้อจำกัดนะคะ เพราะคือรถทุกประเภท มีข้อจำกัดหมดค่ะ รถบริษัทแบบนี้คือต้องขับเฉพาะไปทำงาน สามารถขับส่วนตัวได้ สิบสอง ครั้งต่อปี แต่ว่า ต้องจ่ายนะคะ ต้องจ่ายเงิน ก็คือครั้งละ สองร้อย เอ่อ สองร้อยห้าสิบ คน เอ่อ นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาลุงเบนขับรถคันนี้ไปทำงานนะคะ ไปทำงานบ้านเพื่อน บ้านเพื่อนนี่อยู่ติดกับซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ทีนี้จะไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ก็ไม่ขับรถคันนี้ไปนะคะ ก็คือต้องขับรถคันนี้มาจอดที่บ้าน แล้วเอารถที่บ้านเนี่ยไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เพราะว่าเขาจะเอาไว้ใช้เฉพาะในในเรื่องงานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีครั้งหนึ่งที่จะต้องใช้เครื่องมือในรถนะคะ ซ่อม summer house นะคะ ก็เลยขับรถคันนี้ไป summer house นะคะ เวลาขับไปเนี่ยลุงเบนก็ต้องจ่ายเงิน คือต้องไปลงทะเบียนในในอินเทอร์เน็ตนะคะ จ่ายเงินเพื่อ ขับนอกเส้นทางอะค่ะ นะคะ ไม่ใช่ว่าขับไปไหนมาไหนก็ได้นะคะ แล้วก็รถอีกชนิดนะคะ อันนี้นะคะเป็นรถส่วนตัวกึ่งรถบริษัทนะคะ จะเห็นว่าเป็นป้ายทะเบียนสีเหลืองนิดนึง แล้วก็คาดสีขาว แต่ถ้าคาดสีขาวหมดเลยเนี่ย ก็จะเป็นรถส่วนตัวค่ะ ซึ่งถ้ารถส่วนตัวแบบนั้นนะคะ เสียภาษี หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นรถบริษัทนะคะ กึ่งส่วนตัว เพราะฉะนั้นข้อแตกต่างก็คือ มีแค่สองที่นั่งนะคะ ข้างในนะคะ ส่วนเบาะหลังเนี่ยเอาออกนะคะ คือข้อจำกัดคือเขาจะไม่ได้ทำเป็นรถโดยสารที่ว่าอ่ามีผู้โดยสารได้หลายๆคน แต่ก็จะให้นั่งได้แค่สองคนข้างหน้า ส่วนข้างหลังเนี่ยเขาจะเอาเบาะออกนะคะ ก็คือห้ามห้ามนั่ง ไม่ใช่เป็นรถโดยสารอย่างเงี้ยค่ะ ข้อจำกัด ข้อดีของรถแบบนี้คือถ้าเราซื้อรถส่วนตัวเลยอย่างที่บอกค่ะเสียภาษี หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แพงมากนะคะ ทีนี้ถ้าเราใช้แบบนี้ก็ถูกกว่า เพราะว่า ตอนที่เสียภาษีเนี่ยก็คือแค่ สี่ สี่หมื่น สี่หมื่นโครน อ่า แล้วก็ อ๋อ ลืมบอกค่ะ รถบริษัทคันใหญ่นะคะ อ่า จะไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่ม คือเวลาเราซื้อสินค้าใช่ค่ะ ใช่ไหมคะ จะต้องมีภาษีมูลค่าเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่าง แต่ว่า ถ้าเป็นรถบริษัท หรือว่าบริษัทซื้อของอย่างเงี้ยค่ะ เขา เขาจะหักภาษีมูลค่าเพิ่มออกให้ ก็คือได้ส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ ไม่ต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวจักรยานไฟฟ้าให้ดูนะคะ โอเค วันนี้ <laughs> จากกันไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย